เวลาไม่จำกัด เคลียร์พลังงานก่อนนอนไม่มีเวลาจำกัด เอาเท่าที่พอใจโอ้ช่วงนี้คลื่นแรงแรงทุกคน โอเคไหม คลื่นแรงคลื่นแรง สวัสดี นอนกันหรือยัง หา โอวัลตินอุ่นๆดื่ม บางคนอาจจะเข้านอนไปแล้วนะคะแต่ครูยังมีไฟอยู่เลย จึงจะต้องมาไฟเย็นกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะนอนนะคะส่วนใหญ่ครูก็จะ ฟังอะไรดีๆพัฒนาการหรือว่าใช้ช่วงเวลา หลังจากเลิกงานนะคะ ครูก็จะ อาจจะดู รายการที่ชอบอย่างเช่นอ่ะอาจจะเป็นรายการทำกับข้าวรายการเชฟหรือรายการประกวดร้องเพลงอะไรก็ได้แล้วแต่ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูนะคะสวัสดีค่ะพี่เดือนยังไม่นอนอีกเหรอ ได้ยินเสียงเพลงหรือเสียงครูไหนดังกว่ากัน ได้ดูโปรแกรมที่ครูไลฟ์สดตอนช่วง เช้าๆนะคะ วันนี้ดีมากๆเลยนะคะกับคลิป โปรแกรมนะคะที่ครูทำให้นะ วันนี้ครูก็ มีความรู้สึกว่าอยากไลฟ์นะคะเพราะว่าเมื่อเช้านี้ไลฟ์ โดยการฝึกตัวเองให้อยู่ในช่วงเวลา ไลฟ์สด15 นาที20 นาทีก็จะอยู่ในเวลานั้นคือจะไม่ออกไปแต่คลิปนี้ไม่มีกำหนดเวลา อาจจะสั้นหรือยาวแล้วแต่ นะคะ คือแค่อยากจะบอกว่าก่อนนอนเราไม่ควรที่จะหอบเอา อะไรก็แล้วแต่ที่ ระหว่างวันเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราไปเจออะไรมาบ้างหรือไปเก็บอะไรมาบ้างอะอย่างครูนะคะเล่าแบบตรงๆเลยนะว่า วันนี้ครูก็มีการที่จะได้ เข้าไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับการใช้ แอปหนึ่งในการที่จะทำงาน graphic design ต่างๆพวกงานสร้าง sales page อะไรแบบนี้ค่ะซึ่งมันก็เป็นเรื่องใหม่ๆ สำหรับครูนะคะแต่ครูก็รู้จัก sales page อยู่แล้วเป็น ที่เอาไว้สร้างขึ้นมา เพื่อการตลาดอะไรแบบนี้ค่ะ ทีนี้สิ่งที่ครูเจอคือ ครูไม่สามารถที่จะเข้าไป login Google เพื่อที่จะเข้าไปเริ่มใช้งานได้จากบัญชีของคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะก็คือบัญชีบริษัทหรืออะไรแบบเนี้ยครูก็เข้าไม่ได้ครูเข้าไม่ได้มาหลายชั่วโมงมากแล้วนะหลายชั่วโมงแล้วแล้วก็ครูพักออกไปทำธุระแล้วกลับเข้ามาใหม่ก็มาทำอีกมันก็ยังเข้าไม่ได้อีกนะคะมันหลายชั่วโมงแล้วมันทำให้เรารู้สึกแบบว่า คือเข้าใจไหมเราไม่อยากจะบอกว่า อายุนี่เป็น เพราะเราเรียนรู้ได้เราเรียนรู้ได้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราคือเราไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนต่อเพราะว่าเราไม่รู้อ่ะ เราไม่ได้มีความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการที่จะทำให้ Google เนี่ยมันทำงานไปได้เพราะเราไม่ได้เป็นช่าง เราไม่ได้เอกไอทีอ่ะ แต่เราเรียนรู้ได้เราพัฒนาได้เมื่อก่อนเราก็ตัดต่อไม่เป็นเราก็ตัดต่อได้เมื่อก่อนเรา AI ไม่เก่ง ไม่รู้เรื่องเลยเราก็ทำคุยกับ AI ได้ โอเคไหม แต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องใหม่ที่เราไม่รู้แล้วเราก็ยังล็อกอินเข้าไปไม่ได้แล้วมันหลายชั่วโมงแล้วอ่ะ มันจะนอนแล้วอ่ะมันยังคาสมองกับคือเพิ่งเลิกงานออกมาเลยแล้วก็เลยมาไลฟ์สด เพื่อที่จะ บอกกับตัวเองว่าฉันเข้านอนไปแบบนี้ไม่ได้ ฉันจะเข้าไปนอนแบบนี้ไม่ได้ฉันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ในการที่จะคูลดาวน์ในการที่จะเคลียร์เอาพลังงานของความไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ กับการทำคอมพิวเตอร์เนี่ย คือเราก็บอกกับตัวเองนะคะว่ามันง่ายสำหรับเราเราก็บอกกับตัวเองนะคะว่ามันเรียนรู้ได้แต่ถามว่า ทุกคนก็เจอแบบนี้โดยเฉพาะคนที่เป็นสวนะคะก็อาจจะเจอในการที่เข้าไปกดเล่นคอมพิวเตอร์หรือ login ไม่เป็นทำอะไรไม่ได้คนร่ำรวยก็เป็นคนหนึ่งที่ทำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่ว่าทำได้ทุกอย่างแต่เรียนรู้ได้แต่ด้วยวันนี้ มันหลายชั่วโมงแล้วไง มันหลายชั่วโมงแล้วแล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกหลายชั่วโมงเพราะฉะนั้น มันพอแล้วอะ พอแล้วนะได้เวลานอนแล้วคือ อย่าฝืนที่จะพยายามที่จะเอาชนะกับ อะไรที่เราไม่รู้แค่เราถามช่างเทคนิคหรือเราถามคนที่รู้จริงๆเนี่ยมันก็อาจจะแค่เส้นผมบังภูเขาอะ กับการที่เราจะต้องแบบพยายามที่จะเอาชนะมันแล้วกูจะต้องเข้าให้ได้ในคืนนี้ กูก็จะเข้าไปนอนทั้งๆที่หอบเอาขยะของความเป็นไปไม่ได้เนี่ยเข้าไปนอนด้วยทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มาก็คือช่วงเช้าก็ยังเป็นไปได้อยู่เลยแต่พอตั้งแต่มาเจอบททดสอบเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วอะ ตั้งแต่เช้าที่โพสต์ว่าเย้ฉันก็ได้เจอกับการทำแบบ คอมพิวเตอร์ก็มาแต่พอเราเริ่มลงมือทำปุ๊บเราก็เจอทางที่ทำไม่ได้ มันก็เหมือนกับเอดิสันน่ะมันทำไม่ได้แต่มันก็คือไม่ได้หยุดที่จะทำแต่ว่าวันเนี้ย มันต้องหยุดก่อน มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้แล้วคือมันเริ่มที่จะบอกกับตัวเองว่าตึงเกินไปละ นะใครทำได้ก็ทำไปเถอะแต่ตอนนี้คือ ขอพาตัวเองกลับเข้าลู่แห่งความสมดุลจักรวาลแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือต้องมาแล้วแบบนี้นะ จักรวาลแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือต้องมาแล้วนะ เพราะว่า เราต้องปรับสมดุลเราจะนอนแบบนี้ไม่ได้ เราจะไม่ยอมนอนไปเพราะด้วยสภาวะแบบนี้เรามาตั้งไกลแล้วมากกว่า21วันแล้วอะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่22แล้วอะ กับการที่เราอยู่ในคลื่นพลังงานรักษาระดับพลังงานยกระดับจิตเราตื่นเต้นเรามีภาษาที่ดีในการที่เราจะพาไปแต่เราจะมาเป็นปลาตายน้ำตื้นกับการที่เราทำคอมพิวเตอร์ไม่ได้ ไม่ได้ นักเรียน เรานอนไม่ได้ เราก็จะ ปรับสมดุล แล้วก็วางเรื่องนี้ลง วางมันลงไปซะ เราไม่ต้องเอาชนะ และเราก็ไม่ต้องอายที่ว่าถ้าพรุ่งนี้มันมีใครที่เขาทำได้ดีกว่าเรา เขาจะทำก็ให้เขาทำเถอะ เพราะจริงๆเราไม่ได้เรียกร้องขอที่จะทำงานนี้ แต่ถ้ามันมีใครที่เขาทำได้อยู่แล้ว ก็ให้เขาทำเถอะ ฉันซีโรราบแล้ว เพราะ ถ้ามันทุกข์มันคือผิดทางสำหรับฉัน
ตัวฉันคือ สิ่งมหัศจรรย์ ตัวฉัน คือความยิ่งใหญ่ เงินทองทรัพย์สมบัติฉันมีมากมาย มีกิน มีใช้ไปชั่วลูกหลาน ตัวฉันคือ ความอุดมสมบูรณ์ ฉันมีเงิน เพิ่มพูนตลอดกาล รวยด้วยทรัพย์ สมบัติมหาศาล เงินฉันเบ่งบานทุกเวลา การเงินฉันมีอิสระ เสรี ทุกสิ่งที่ฉันทำล้วนนำพา ความมั่งคั่ง เหลือเฟือดังปรารถนา ฉันคือมูลค่าที่ยิ่งใหญ่ ตัวฉันมี เงินใช้ไม่พร่อง ฉันมีเงิน และทองจนเหลือใช้ การแบ่งปัน ของฉันคือการให้ ฉันจึงได้การให้คืนกลับมา ทุกความสามารถของตัวฉัน เสกสร้างสวรรค์ ได้ทุกเวลา เพราะฉันเป็น สิ่งของที่ล้ำค่า เพราะฉันคือ นางฟ้าแห่งการเงิน ฉันปั้น ฉันเสกฉันไขว่คว้า ทุกอย่างมา โดยไม่ขัดเขิน ฉันคือโลกยุคใหม่แห่งการเงิน ฉันคือคนที่เดินไม่หลงทาง เพราะฉะนั้นคือคนที่ใจใหญ่ คำว่าไม่ จะไม่อาจขวาง ฉันจอมขมัง ผู้สั่งและผู้สร้าง ทุกสิ่ง ทุกอย่างในวันนี้ ฉันคือผู้สร้างซึ่งความสุข ฉันคือคนในยุคโลกเสรี ฉันคือผู้บันดาลบรรดามี ฉันคือคนที่โลกต้องตะลึง ฉันคือการให้ที่ยิ่งใหญ่ และจะเป็นผู้ได้ที่น่าทึ่ง ทรัพย์สมบัติพัสถานมากมีพึง ใช้ไปถึงล้านกับยังไม่สิ้น ฉันคือพลังงานแห่งคู่บัว ฉันคือคุ้มพลังแห่งแผ่นดิน ฉันเป็นดั่งสายน้ำที่ไหลริน พัดเอาสินความอุดมสมบูรณ์ ฉันรักสายลม ฉันรักแสงแดด ฉันรักแผ่นดิน ฉันรักผืนน้ำ ฉันรักท้องฟ้า ฉันรักจักรวาลแห่งนี้ ฉันมีจิตของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ และฉันมีจิตของผู้รับที่ยอดเยี่ยม
ค่ะ ก็คือ ดีขึ้นเลย ดีขึ้นทันตาเลย พอแค่เพลงขึ้นปุ๊บนี่คือรู้เลยว่า มันรู้เลยอะว่าเราอะสำเร็จมาจาก การที่เราสมาธิเข้ากับเพลงโปรแกรมจิตของครู Sunrise เนาะ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเพลงปาฏิหาริย์ไม่ว่าจะเป็นเพลง จักรวาลแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือแบบเนี้ยเราสามารถที่จะนั่งสมาธิ488 489เข้าได้เลยกับ ประกอบกับเพลงอันเนี้ย นะ โอเค พอละ ก็บทสรุปของมันก็คือว่าไม่ว่าเราจะเจออะไรมาก็แล้วแต่ก็อย่าลืมที่จะกลับเข้าไปสู่โลกภายในของเราจูนพลัง โลกภายในของเราอย่าปล่อยให้ตัวเองต้องนอนไปพร้อมกับ ความรู้สึกที่ได้บอกไปดังกล่าว นะคะแล้วก็ไม่ต้องอายไม่มีอัตตาไม่ต้องอายถ้าเรา ต้องหัดปฏิเสธเป็นอะเราไม่ใช่ว่า มีคนมาบอกให้เราทำอะไรแล้วเราต้องยอมรับทำได้ทุกอย่าง คือเราต้องดูด้วยว่าเวลาเรามีไหมความสามารถเรามีไหม ความสามารถเราไม่มีเราฝึกได้ไหมเราเรียนรู้ได้ไหมเวลาเรามีไหมหรือว่าถ้าเกิดว่าเวลาของเราอ่ะมันเต็มแล้ว มันก็ต้องเวลาบริหารเวลาเพิ่มถ้าสิ่งนั้นมันมีคนที่ทำได้ดีกว่าเราเราก็ไม่ต้องอายที่เราจะ ให้เขาทำ แล้ว เราก็ทำในสิ่งที่เรา มีความชำนาญเป็นมืออาชีพจะดีกว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วมันมีคนที่เขาทำได้ดีกว่าเราอยู่แล้วอ่ะ แล้ว งานนั้นมันเป็นงานที่เร่งอ่ะมันก็ไม่ควรที่จะมารอให้เราเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ไง มันควรที่จะไปให้คนที่เขาทำได้อยู่แล้วให้เขาทำไป นะ ตรงนี้ไม่มีอัตตาตัวตนอะไรทั้งสิ้นนะคะก็ ตื่นรู้แบบนี้ก็มาแบ่งปันเอาไว้นะคะแล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าคืนนี้ไปแล้วหวังว่าคลิปนี้ดีและจะเป็นประโยชน์ให้กับพวกเราถ้าพวกเราจะต้อง จะนอนไปนะคะอย่าลืมเคลียร์ขยะในหัวก่อนนะคะให้มันโล่งโปร่งสบายแล้วค่อยเข้านอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ